สิ่งที่ต้องปฏิรูปคือตัวระบบที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องตำแหน่งมากกว่าปกป้องประชาชน ให้ความสำคัญกับความเรียบร้อย มากกว่าจังหวะการตัดสินใจ ทำงานเพื่อภาพมากกว่าเพื่อชีวิตคน ถ้าไม่รื้อโครงสร้างนี้ ภัยพิบัติก็จะวนซ้ำเหมือนเดิม แต่ความสูญเสียจะหนักขึ้นทุกครั้ง หนึ่ง. สำนักงานปภจังหวัดถูกออกแบบให้เป็นศูนย์เอกสาร ไม่ใช่ศูนย์สนับสนุนการบัญชาการ ถูกล็อกบัตรบัตรด้วย สาม ชั้นลับของระบบราชการ ชั้นที่ หนึ่ง งบประมาณถูกล็อกให้เป็นงบกิจกรรม ซื้อของจัดประชุม อบรม สร้างป้าย แถลงข่าว แต่ไม่สามารถทุ่มงบไปที่ระบบ Real Time Data หรือซอฟต์แวร์คำสั่งฉุกเฉิน ชั้นที่ สอง ถูกบังคับให้ใช้ลำดับชั้นแทนการตัดสินใจ ข้อมูลจะต้องผ่านอำเภอ จังหวัด ส่วนกลาง ก่อนจะกลับลงมาเป็นคำสั่งเตือนภัย ชั้นที่ สาม ระบบถูกออกแบบให้ไม่กล้าเสี่ยง เจ้าหน้าที่รู้ดีว่า สั่งผิดเท่ากับเสียตำแหน่ง สั่งช้าไม่มีใครผิด ดังนั้นจึงเลือกสั่งช้าตามโปรโตคอลดีกว่าเสี่ยงสั่งอพยพก่อนเวลาโอ้ยนี่มันโปรโตคอลนรกนี่หว่า นะ สอง ในวิกฤต ผู้ว่าควรเป็นผู้นำ แต่ในความจริงหลาย ๆ จังหวัดผู้ว่าเป็นเพียงผู้ส่งคำสั่งจากส่วนกลาง ทำไมไม่สั่งอพยพเร็ว เพราะระบบบังคับให้ต้องรอความเห็นชอบอย่างอย่างจากส่วนกลาง แม้ฝนจะตก หนึ่งพัน มิลลิเมตร ก็ยังพูดไม่ได้ว่าวิกฤต จนกว่าเอกสารจากกรุงเทพอนุมัติ นี่คือโครงสร้างลับที่ประชาชนไม่เคยเห็น สาม. ในระบบราชการนายอำเภอคือผู้รายงาน ไม่ใช่ผู้บัญชาการ เมื่อระบบสื่อสารล่มจึงเหมือนหายไปจากระบบ ทั้งที่ความจริงไม่มีอำนาจจะทำอะไรตั้งแต่แรก สี่. ท้องถิ่นติดกับดักคะแนนเสียงมากกว่าข้อมูลวิชาการ ผู้บริหารท้องถิ่นไม่กล้าประกาศธงแดงเพราะ กลัวประชาชนตื่นตระหนก กลัวถูกด่าว่าประเมินเกินจริง กลัวเสียคะแนนเสียงช่วงเลือกตั้ง กลัวถูกมองว่าไร้ประสิทธิภาพ ผลลัพธ์เกินเกิดค่านิยมอันตรายคือ ถ้าไม่วิกฤตจะเพิ่งพูดว่ามันวิกฤตจนกว่าจะช้าเกินไป ห้า. ส่วนกลางยึดโยงภาพลักษณ์มากกว่าการบัญชาการ กลัวความผิด วัดผลด้วยเอกสารแทนการคุ้มครองชีวิตประชาชน ปกป้องตำแหน่งมากกว่าปกป้องประชาชน ให้ความสำคัญกับความเรียบร้อย มากกว่าจังหวะการตัดสินใจ ทำงานเพื่อภาพมากกว่าเพื่อชีวิตคน ถ้าไม่รื้อโครงสร้างนี้ทิ้ง ภัยพิบัติแบบหาดใหญ่สงขลาก็จะวนซ้ำเหมือนเดิม แต่ความสูญเสียจะหนักขึ้นทุกครั้ง